เท่าไหร่พี่ พี่ไอ้แป้งนี่ซื้อเพิ่มไปได้ไหม
ได้ถุงละยี่สิบจ้ะ
ได้ จริงเขามันเหมือนกันไหม
เหมือนเอาสีอะไรอะสีอะไรก็ได้ พอไหมแล้วถุงใหญ่นั้นถุงเท่าไหร่คะ
เป็นกิโลค่ะ
อ๋อโลเท่าไหร่คะ
โลละสองแป้งกับไหมรวมกันหนึ่งโล
อ๋อ
เท่าไหร่
แปดสิบบาท
เอาอีกว่าล่ะแป้งน่ะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วต้องกลับมาซื้อเพิ่ม <laughs> กินไม่พอ
ถึงแล้ววันที่แปด
เอ้าไหนบอกวันที่ห้า
เออเขาต่อให้สามวัน
อ๋อเหรอว่าแล้วเชียวแล้วก็นึกว่าวันที่ห้าเห็นไหม
อร่อยไม่อร่อยเนี่ยกลับมาช่วยอีกนะโยเอาซื้อแป้งไปเพิ่มอีก
ใช่ไหม เพิ่ม <laughs> กินแล้วแป้งหมดก่อนไส้ทุกที่เลยเอาเลยนะค่ะ
ขอบคุณครับ เอาอะไรอีกวะล่ะ
ไปเดินดูก่อน เดี๋ยวเดินเขาขายอะไรอันนี้ อะไรอ่ะ
เอาวะล่ะมองโอเคเอาไหม
เอาดิเลือกเอาอะไรพี่จะเอาอะไรเท่าไหร่คะเนี่ย
หน้าอะไรดีครับสามสิบบาทครับ
เรากินอะไรนะ
หน้าอะไรอร่อยคะ
ส่วนใหญ่พื้นฐานก็ไข่ถั่วเผือก
เอาเอาหน้าไข่ดีกว่า
ไข่อันนึงเนาะ
ครับ ครับเอา
อุ้ยแต่อันนี้มีอันนี้ด้วยอ่ะ
อันนี้หอม
ก้านั่นแหละเอาไอ้นั้น
ใส่
เจียว
ไอ้นั้นฐานหนึ่งไอ้นี่ฐานหนึ่ง
ไม่ใส่ให้ไม่ได้เหรอคะอ๋อถ้า
ได้
อ๋อใส่หอมเจียวได้ใช่ไหม พวกถุงถั่ว
เอาเอาเป็นใส่หรือว่าเอาสองสองสองอัน
อันละสามสิบใช่ไหม
อืม
ครับผม
ซื้อไปเลยสามอันก็ได้นะ
ก็นั่นแหละก็เอาดิเราจะเอาอะไรเลยนะ
เอาไข่อันหนึ่ง
ครับ
เผื่อพี่กินไหมถั่วพี่กินถั่วถั่วอันนึงค่ะ
ได้หมดเลย
ครับ แล้วอะไรอีกอัน
แล้วก็เอา เอามะพร้าวหรือฝอยทองดี
เอาฝอยทองกว่า
ฝอยทองก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับ
ได้ของหวานเจี๊ยบอีกแล้ว
ได้แต่ของได้ ได้แต่ของหวาน
ปลาหวาน
<laughs> ได้ของหวาน